สวัสดีครับ JuAm Sharing Excel Online นะครับ วันนี้ก็เป็น part ที่ สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นการต่อยอดจาก MPS ครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ติดตามนะครับ สอบถามเป็นจำนวนมาก ดังนั้นวันนี้นะครับผมจะมารีวิวโปรแกรมนะครับ MPS นะครับที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับ และนำไปใช้จริง ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับขอ อามีลิขสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตไม่แชร์นะครับ แต่จะรีวิวให้ทราบว่าการทำงานการแก้ปัญหาเนี่ย Excel ก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถออกแบบแล้วสามารถแก้ปัญหาของเราได้นะครับ ซึ่งในส่วนของ part ที่ สิบสี่ เนี่ยก็จะมีแค่ตอนเดียวนะครับ โปรแกรมที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ on ก็คือการทำ process นั้นอยู่นะครับ close ก็คือ process นั้นได้ปิดแล้ว ส่วน good เนี่ยก็คือ พร้อมที่จะเป็น product นะครับ ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า ทีนี้ ใน process นั้นนะครับก็คืออ มีการทำงานต่อกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ A พอทำ A เสร็จก็ไป B ไป C ไป D ไป E นี่คือลักษณะการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าโปรแกรมดูนะครับ พอเข้าโปรแกรมปุ๊บหน้าตาก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น ที่ผมดีไซน์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปลงข้อมูลสักในสรุปของภาพรวมแล้วก็ใบสั่งผลิตนะครับ ส่วนตัวอื่นอันนี้ผมจะไม่ขอแนะนำนะครับ แต่นี้ผมลองเข้าไปดูในส่วนของการ show data ออกปุ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ สมมุติว่าผมจะมีออเดอร์สัก สาม ตัวนะครับ ก็คือชัก part number หนึ่ง สอง สาม นะครับ ลูกค้าจำนวนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวเลขไป วันที่ส่งมอบ ตอนนี้นะครับ process มันหลาย process นะครับ มัน สิบห้า process นะครับ เรามากดปุ่มนี้นะครับ plan process เราก็เลือก นะครับ process ที่จะวางไป ครับ อันนี้โปรแกรมทำงานอัตโนมัติ สมมติว่าเรารับงานมาวันที่ วันนี้นะครับ วันที่ แปด เดือน แปดทับสองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ นะครับ สมมติเรารับมาคือ process ที่จะทำก่อนคือ A B A B อ่าเลือกในนี้ก็ได้ครับ A B แล้วก็ C นะครับ process นั้นสมมติว่าใช้เวลา หนึ่ง นาที อ๋ออ๋ออันนี้วันที่ process นี้จะต้องเสร็จนะครับ ก็คือเป็นแผนเป็น deadline นะครับ อันนี้จะต้องเสร็จในวันที่ สิบห้า เดือน แปด สิบหก เดือน แปด สิบเจ็ด เดือน แปด นะครับ เวลาที่ใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็น ห้า นาที เวลาที่ทำ process นี้นะครับ หก นาที เจ็ด นาที อันนี้สมมติว่ามี process เดียว แต่ process B เนี่ยมี สอง process เอาสัก process P นะครับ แล้วก็เวลาที่เส้นต้องเสร็จ สิบแปด เดือน แปด ทับ สองหนึ่ง นะครับ เวลาที่ทำงานก็คือประมาณ หก นาที process นี้มีสัก สาม ตัวแล้วกันนะครับ ก็เป็น process S นะครับ เวลา process นี้ใช้เวลาผลิต เจ็ด นาที อีกสักตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น process T แล้วกันนะครับ ใช้เวลาประมาณ หก นาที ทีนี้นะครับ พอเราลงลงแผนเสร็จนะครับ เราก็จะไป main menu นะครับ เพื่อไปออก job ว่า process เนี้ยเราจะต้องเปิด job นะครับ เพื่อสั่งสั่งผลิตนะครับ จะมี A B C นะครับเดี๋ยวเราไปดูก็ไปไปที่ main menu นะครับ จากนั้นก็ไป issue daily plan นะครับ เราก็ import นะครับ data ตะกี้เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือทำให้โปรแกรมทำงานอัตโนมัติ โดย Excel ล้วนๆนะครับ ไม่มีเราเขียนอย่างอื่น โดยใช้ Excel วี บี เอ แล้วก็ Excel Macro แล้วก็ใช้สูตรในการคำนวณนะครับ บวกลบคูณหาร ตัวนี้โปรแกรมกำลังประมวลผลนะครับว่ามีกี่ job ที่เราเปิดไปนะครับ โอเค ทีนี้ข้อมูลก็จะมาที่นี่นะครับ ทั้ง สิบห้า process มันก็จะอยู่โดยงานนี้ เราก็เลือกนะครับ process A ว่าเราจะต้องสั่งผลิตอะไรบ้าง เราก็กด sort นะครับ พิมพ์ตัวตัวนี้ แล้วก็พิมพ์ตัวนี้ไปให้ใบงาน เช่นกันนะครับ ถ้าเป็น B เป็น B นะครับ เราก็กด sort เข้าไป อันนี้ sort ไม่ขึ้นเดี๋ยวเอาไว้นะครับ R B B ต้องเลือกในนี้นะครับ แล้วกด sort เข้าไป เห็นไหม B ขึ้นมานะครับ เช่นกัน C นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ใบงานนี้เพื่อสั่งผลิตนะครับ จากนั้นสมมุติว่าเราผมผมปิด process A นะครับ process A ไปนะครับ ว่าสั่งไป สาม ตัวเนี่ย ใบงานพวกนี้ได้ถูกปิดไปแล้วนะครับ เราก็ไปที่แผนการผลิตของเรานะครับ ก็ไป follow process เราก็เลือกนะครับตะกี้เราเปิดมาเนี่ยครับเป็น process ทดเราปิดก็คือตัวนี้เราจัดนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้แค่มี process เดียวนะครับ แล้วก็เป็น good ถ้ามันเสร็จตัวนี้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เป็น close นะครับ อันนี้ก็เป็น close นะครับ ดังนั้นถ้าเราโชว์ดูนะครับ โชว์ดูเนี่ย ว่า process นี้จบต้องเป็น product นะครับเป็น good นะครับอันนี้แสดงสัญลักษณ์เป็น good ถ้า close ก็ต้องส่งงานต่อให้ process ถัดไปนะครับแล้วเราลองมา ดูว่ามันจะเป็นลักษณะยังไง นี่ฮะ อันนี้คือไฟล์ ที่เราคีย์ไปเห็นไหมครับ อันนี้ good เป็น product พอ close สอง process ที่สองเสร็จนะครับ process ที่หนึ่งเสร็จนะครับออกไปเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดเป็น on นะครับ เราลองมาดูออกใบงานสังเกตนะครับ อันนี้เราต้องเปิด อ่า product A เนี่ยเราเสร็จแล้ว ก็ product B C ต้องเปิด process P กับ S นะครับ ใบงานจะเป็นตามนั้นได้ไหมครับ ไปที่ main menu นะครับ daily process โอเค เราลอง import order มาเช่นเดิมนะครับ เพื่อดึงข้อมูลนะครับ จริงๆแล้วข้อมูลมันมีจำนวนน้อยนะครับ ถ้าไปเยอะกว่านี้มันก็จะ ใช้เวลาเท่ากัน นะครับ เห็นไหมครับ P กับ S ได้ถูกเปิดมาแล้วนะครับ ถ้าเราไปปริ้นใบงานก็ เลือกสมมติมีปริ้นสั่งแค่ P แล้วก็กด P แล้วก็กด sort นะครับมันมีสองใบงาน แล้วก็ปริ้นอันนี้ไปให้ เพื่อสั่งการผลิตนะครับ S ก็ปริ้นออกมานะครับ ครับ วันนี้ก็เป็นการ แนะนำนะครับ การใช้งานของโปรแกรมวางแผนผลิตที่มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับจะมีปัญหาที่แก้ไม่ตกหรือ มีอาอยากให้ดีไซน์นะครับ เพื่อให้การทำงานมันง่าย แล้วก็ความผิดพลาดน้อยลงนะครับ ทางผมก็มี ยินดีนะครับที่ให้คำปรึกษานะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
你好。